หนึ่งนาที นะครับ ก็สำหรับโรงเรียนใหญ่ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ อขออย่างแรกขอพูดถึงคุณลักษณะหรือว่าพฤติกรรมภาวะผู้นำทางวิชาการก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทุกท่านก็รู้อยู่แล้วเนาะครับว่าผู้นำทางวิชาการเนี่ยควรจะมีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง อย่างที่เห็นในจอเลยนะครับ พวกวิสัยทัศน์มีความรู้ความสามารถทักษะต่างๆ แต่ว่าอยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญก็คือการที่คุณจะต้องนำทักษะเหล่านี้เนี่ยนำพาบุคลากรของคุณในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็นำพาบุคลากรของคุณเนี่ยให้บรรลุเป้าหมายของสถานศึกษาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลครับนั่นคือคุณลักษณะและพฤติกรรมของผู้นำทางวิชาการที่สำคัญที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นองค์ประกอบภาวะผู้นำทางวิชาการ ที่ไปค้นหามานะครับก็หลักๆก็จะมี ห้า อย่างเลยก็คือส่งเสริมบรรยากาศทางวิชาการนะครับ ถ้าบรรยากาศดีผู้เรียนก็จะมีความสนใจในการเรียนบุคลากร ถ้าถ้าบรรยากาศดีบุคลากรก็จะ มีแรงจูงใจในการทำงาน วางแผนกำหนดภารกิจแน่นอนครับผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์อยู่แล้ว การจัดหลักสูตรและการสอนหลักสูตรดี โรงเรียนดี ผู้เรียนก็จะดีตาม การนิเทศการสอนอย่างยกอันนี้อ้างอิงจากกลุ่มหนึ่งเลยนะครับการนิเทศการสอนก็คือการที่ทำให้เขาเนี่ยรู้รู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในการจัดการเรียนการสอนว่า เราควรที่จะทำอย่างไรที่ให้ผู้เรียนนั้นดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และสุดท้ายก็เป็นการประเมินผลและตรวจสอบความก้าวหน้าของผู้เรียน ซึ่งอันนี้ต้องมีทุกโรงเรียนอยู่แล้วนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นการบริหารโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆตรงที่ว่าโรงเรียนขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยทุกสิ่งจะมีเพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับ สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือทรัพยากรที่จะมีให้กับสถานศึกษาขนาดใหญ่ โฟร์ เอ็ม Man Material Money Management นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผู้นำของสถานศึกษาขนาดขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องทำให้ทั้ง สี่ อย่างเนี่ยดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลมากที่สุด บุคลากรดี ทรัพยากรดี เงินดีนะครับ ทุกอย่างก็จะดีตามนะครับ ผู้เรียนก็จะดีตามไปด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับ ถ้ารากฐานของเราดี ระบบดี ทุกอย่างก็จะดีตามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือของโรงเรียนขนาดใหญ่นะครับ ขอบคุณครับ